คุณสมบัติของสมุนไพร ที่ได้บันทึกไว้ในตำราแพทย์แผนไทย ดอกดีปลีรากช้าพลูเถาสะค้าน รากเจตบูรเพลิงเหง้าขิงแห้ง สรรพคุณ บำรุงกองธาตุทั้งสี่ขับลมในลำไส้และกระเพาะอาหารให้เรอ ขับลมแก้จุกเสียด แก้อาการคลื่นเหียนอาเจียน แก้อาการปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้ออาการไอขับเสมหะกระจายโลหิตช่วยให้โลหิตไหลเวียนดี แก้ริดสีดวงทวารบำรุงโลหิตแก้เสียดและแน่นหน้าอก โกฐสอโกฐเขมาโกฐหัวบัวโกฐจุฬาลัมพาโกฐเชียง โสมตังกุย สรรพคุณ แก้ไข้แก้ไอแก้หืดหอบบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นแก้ไข้ที่มีผื่นขึ้นตามตัวเช่นหัดเหือดสุกใสดำแดง ฝีดาษ ไข้รากสาดแก้โรคปอดแก้โรคในปากบำรุงโลหิตชูกำลังแก้ลมในกองธาตุแก้อาหารไม่ย่อย ขับปัสสาวะและอุจจาระให้เดินสะดวกแก้เจ็บตาแก้ริดสีดวกแก้ท้องเสียขับลมในลำไส้ แก่นแสมทะเลสรรพคุณ ขับลมในกระดูกขับโลหิตประจำเดือนสตรีขับถ่ายโลหิตระดูสตรีให้ปกติแก้กระษัย แก่นขี้เหล็กสรรพคุณ แก้กระษัยแก้ไตพิการปวดบั้นเอวขับปัสสาวะบำรุงโลหิตขับระดูเสีย แก้ไฟธาตุพิการเหน็บชากามโรค เถาวัลย์เปรียงสรรพคุณ ถ่ายเส้นถ่ายกระษัยแก้เส้นเอ็นขอดเส้นตึงแก้ปวดเมื่อยทำให้เส้นเอ็นหย่อน ขับปัสสาวะถ่ายเสมหะลงสู่คูทวาร กำลังเสือโคร่งสรรพคุณ บำรุงธาตุบำรุงเส้นเอ็นเจริญอาหารบำรุงร่างกายบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย กำลังหนุมานสรรพคุณ แก้น้ำดีพิการนอนสะดุ้งผวาหลับหลับตื่นตื่นร้อนหน้าน้ำตาไหล กำลังวัวเถลิงสรรพคุณ บำรุงธาตุบำรุงโลหิตบำรุงเส้นเอ็นบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย เถาโคคลานสรรพคุณ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายครั่นเนื้อครั่นตัวเส้นตึงแก้ปวดหลังปวดเอว แก้กระษัยแก้ไตพิการขับปัสสาวะบำรุงโลหิต เถาเอ็นอ่อน เถาเอ็นหรือเถาเมื่อย สรรพคุณ แก้ปวดเมื่อยเสียวตามร่างกายเมื่อยขบแก้เส้นตึงบำรุงเส้นเอ็นขับลมในลำไส้ แก้ปวดท้องท้องขึ้นอืดเฟ้อแน่นจุกเสียด กำลังช้างสารสรรพคุณ บำรุงธาตุบำรุงโลหิตแก้อ่อนเพลีย ม้ากระทืบโรงสรรพคุณ บำรุงธาตุบำรุงโลหิตบำรุงกำหนัด กำแพงเจ็ดชั้นสรรพคุณ ขับโลหิตบำรุงโลหิตขับผายลมแก้ไข้แก้ปวดตามข้อแก้เม็ดผดผื่นคัน ดูไม่รู้ล้มสรรพคุณ แก้ไข้กระษัยแก้ปัสสาวะพิการบำรุงกำหนัด ยาน้ำสมุนไพรยากษัยตราหมอทองอินทร์ เลขทะเบียนยาที่ จี สามร้อยสี่สิบแปดทับห้าสิบห้า วิธีรับประทาน รับประทานได้ทั้งชายและหญิง ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะหรือ สิบถึงยี่สิบ ซีซี มีแก้วตวงให้ วันละสองครั้งเช้าเย็นก่อนอาหาร